เพิ่มระบบเผาผลาญเพื่อลดไขมันต้องทำยังไง และหลายคนนะครับอาจจะกังวลใช่ไหมว่าเฮ้ยระบบเผาผลาญแล้วมันพังหรือเปล่าหรือว่ามันต่ำหรือเปล่านะครับลองฟังคลิปนี้ให้จบนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันควรต้องทำยังไงนะครับเอาอันแรกก่อนเลยนะครับใครที่กังวลว่าระบบเผาผลาญแล้วมันพังหรือเปล่าไม่พังหรอกครับระบบเผาผลาญแล้วมันไม่พังหรอกครับมันอาจจะแค่ต่ำลงครับแล้วก็ว่าแล้วถ้าเกิดว่ามันต่ำลงแบบนี้สิ่งที่จะตามมาคืออะไรรู้ไหมเวลาเรากินอะไรเข้าไปนะครับมันก็จะสามารถใช้พลังงานตรงนั้นนะได้น้อยลงเพราะระบบเผาผลาญแล้วมันต่ำลงมันให้เกิดมันเลยทำให้เกิดกระบวนการแบบเขาเรียกว่า yoyo effect อะครับคือพอกินนิดกินหน่อยเข้าไปอะครับน้ำหนักมันก็จะพุ่ง fat มันก็จะพุ่งใช่ป่ะอันนี้แหละครับคือปัญหาแล้ววิธีจะแก้ตรงนี้ทำยังไงทำให้ระบบเผาผลาญมันสูงขึ้นเพื่อใช้พลังงานได้มากขึ้นนะครับมีอยู่สองทางครับทางแรกนะครับเรื่องกินครับ เราเราลองนึกสภาพดูนะกว่าเราจะมาถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยระบบเผาผลาญแล้วมันต่ำหรือเปล่ากินนิดกินหน่อยก็อ้วนขึ้นนะครับไขมันมันเก็บมากขึ้นเกินไปเราต้องผ่านทางนี้มาแน่นอนครับคือทางที่เรากินน้อยครับพอเรากินน้อยๆครับร่างกายมันก็เริ่มปรับตัวปรับตัวยังไงมันจะรู้ครับว่าระดับพลังงานนะครับหรือสารอาหารที่เราต้องการได้รับในแต่ละวันอ่ะมันอยู่ประมาณไหนแล้วถ้าเกิดเรากินน้อยกินต่ำกว่านั้นนะครับร่างกายมันก็จะเริ่มลดระบบเผาผลาญตามลงมาเหตุผลเพราะอะไรถ้าเกิดระบบเผาผลาญแล้วมันสูงอยู่แล้วเรากินน้อยนะครับแกปตรงนี้นะครับที่ร่างกายมันต้องเฮ้ยเอาพลังงานจากตรงไหนอ่ะกินก็น้อยระบบเผาผลาญเราก็สูงอยู่เอ้ยมันต้องเอาไขมันออกมาใช้ใช่ไหมซึ่งถ้าเกิดมันเอาไขมันออกมาใช้มากจนเกินไปนะครับไม่ยอมครับอันตรายครับร่างกายไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นมันเลยจะต้องลดระบบเผาผลาญค่อยๆต่ำลงมาแล้วซ้ำร้ายนะครับจังหวะที่มันลดระบบเผาผลาญต่ำลงมาเนี่ยสิ่งที่มันลากลงมาด้วยคืออะไรรู้ไหมครับคือกล้ามเนื้อเพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยร่างกายมันมองว่าเป็นภาระครับมันต้องใช้พลังงานในการหล่อเลี้ยงในการซ่อมแซมในการรักษาในการคงสภาพอะนะครับมันก็เลยรู้ว่าโอ้โหกล้ามเนื้อก็เป็นตัวใช้พลังงานเลยเว้ย แล้วอาหารก็ได้น้อยระบบเผาผลาญก็ค่อยๆต่ำลงมาดีกว่าเอากล้ามเนื้อออกไปด้วยแล้วกันอันนี้แหละครับคือสาเหตุแล้วก็ปัญหานะครับแล้ววิธีแก้ต้องทำยังไงไปดูเลยครับวิธีอาหารการกินของเราเนี่ยกินแบบไหนกินให้พอหน่อยค่อยๆไล่ขึ้นมาให้พอถ้าเกิดเรารู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยเรากินน้อยมาก่อนเราก็ค่อยๆไล่ขึ้นมาครับกินค่อยๆกินกลับขึ้นมาทีนิดทีนิดทีนิดหรือคำนวณเสร็จปุ๊บกินตามนั้นเลยก็ได้กั้นใจกินตามนั้นไปเลยก็ได้อาจจะมีไขมันขึ้นนิดนึงอาจจะมีน้ำหนักขึ้นนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันจะร่างกายมันจะค่อยๆรู้แหละว่าเฮ้ยอาหารได้รับเต็มที่แล้วนะระบบเผาผลาญค่อยๆเพิ่มขึ้นได้แล้วนะอันนี้แหละคือคืออันที่หนึ่งส่วนอันที่สองนะครับคือการออกกำลังกายเพิ่มครับคือ มันไม่สามารถเลี่ยงทางนี้ได้มันไม่สามารถเลี่ยงการออกกำลังกายแบบ weight training body weight เอาง่ายๆออกกำลังกายแบบมีแรงต้านอ่ะมันไม่สามารถเลี่ยงทางนี้ได้เหตุผลนะครับคือตอนที่เราระบบเผาผลาญต่ำลงมาร่างกายมันก็ลากกล้ามเนื้อลงมาอยู่แล้วหรือเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจกินน้อยหรอกเราเป็นคนที่แค่แบบไม่ได้ออกกำลังกายมาเลยเป็น skinny fat มาก่อนนะครับกินจุ๊บจิ๊บมาตลอดเวลาไม่ได้ตั้งใจนะกินจุ๊บจิ๊บมาตลอดเวลาเลยเนี่ยมันทำให้เราไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อซึ่งการสร้างกล้ามเนื้อแบบการ weight training นะมันจะทำให้ระบบเผาผลาญเราสูงขึ้นทำให้เรา firm ทำให้เรากระชับมากขึ้นนะครับมันจะเป็นสองแรงบวกช่วยทำให้ร่างกายมันรู้ว่าอ๋ออาหารก็เพียงพอละสามารถอยู่ดำรงชีวิตอยู่ได้ละ